บ้าง
อ๋อสำหรับตำแหน่งโฆษกจิตอาสาสบทกตอนนี้หมดหน้าที่แล้วนะคะ เพราะว่าสบทกมีตามรัฐบาลที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีการโปรดเกล้ารัฐบาลใหม่แล้วนะคะ ดังนั้นตำแหน่งด้วยตำแหน่งสบทกก็เลยหมดเสร็จสิ้น คุณก็เลยเห็นปนัดดาเปิดฉากด่าอย่างที่เห็น เพราะว่าที่ผ่านมาไม่กล้านะคะ เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นภาพประเทศไทยเนาะเราก็เลยต้องต้องเรียบร้อยหน่อยนะหน่อย <laughs> ค่ะ
พ้นพ้นตำแหน่งก็คือ
ปลดปลดล็อกปุ๊บแม่ก็จัดเลยนะคะ ก็ก็มีมาด่าบอกว่าเขาก็รักประเทศเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าแล้วเราก็ไปรักประเทศเราหรือยังไง แต่ถ้าจะรักประเทศตัวเองก็กลับประเทศตัวเองไปเออมารักอะไรในแผ่นดินฉันวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ล่าล่าสุดมันก็จะมีแบบเนาะแม่ประเด็นหลายๆหลายอย่างตามชายแดนได้ยังไงบ้างคะแม่
ใช่ คือคือเอาอย่างนี้ตรงบริเวณชายแดนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นม็อบจัดตั้งนะคะ
ได้ไหม
อย่าไปหลงกลเขาเด็ดขาดม็อบจัดตั้งคืออะไรด้วยกฎด้วยกฎหมายของทางกัมพูชาเนี่ยนะคะเขาไม่สามารถชุมนุมได้เกินห้าคน
อ่า
ดังนั้นถ้าเห็นเกินห้าคนนั่นคือม็อบจัดตั้งจากกัมพูชา
อ่า
ภาพที่เขาต้องการคือภาพเจ้าหน้าที่ทหารของไทยไปทำร้ายประชาชนของเขาเขาขอช็อตนั้นช็อตเดียวเพื่อเอาไปยื่นศาลโลก
อืม
เราเลยต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่มจากทหารกลายเป็นผู้ควบคุมฝูงชนเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเข้าใจใช่ไหมลูกให้ดูให้ดู soft ลง
อ่า
นะคะแต่ถามว่าความเก่งเก่งไม่แพ้ทหารหรอกนะคะเพราะเขามีจะมีเลเวลในการดูแลอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่หลงกลเขมรเด็ดขาดอืม
อืม อืม อืมอย่างพี่บุ๋มหลายคนงงว่าจากอีสานใต้ทำไมขยับมาตรงสระแก้วเพราะอะไรเพราะตรงนั้น
อ๋อเออเราเราเราเพิ่งไปจัดกิจกรรมคืนรอยยิ้มให้ประชาชนที่ชายแดนที่สุรินทร์ครั้งที่หนึ่งที่สุรินทร์ทีนี้ตอนไปประชุม จี บี ซี บังเอิญได้ไปนั่งกินข้าวกับท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง
อืม
ท่านก็เลยบอกว่ามาจัดให้ผมบ้าง
อ่ะที่ไปมาล่าสุดเพราะพี่อนุวัฒน์ไปด้วย
ใช่ก็เลยไปจัดที่สระแก้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของการไปจัดครั้งที่สองที่สระแก้วทีนี้พอจัดครั้งที่สองแล้วเสียงล่ำลือมากว่าคนมาเป็นพันสนุกมากเลยแจกแหลกเลยอาหารเพียงพอนู่นนี่นั่น
อ่า อืม
จังหวัดอื่นเรียกร้องเอง จังหวัดอื่นเข้ามากระหน่ำมาจังหวัดนี้บ้างสิพ่อหนูใจเย็น ใจเย็นค่ะเดี๋ยวปนัดดาจะตามไปจัดให้นะคะใจเย็นๆเพราะว่าตอนนี้ต้องขอดูสถานการณ์นิดนึงเพราะเมื่อกี้มีการเริ่ม
ยิงกัน
จากฝั่งนู้น
อ่า
เพื่อทดสอบระบบขอใช้คำนี้ก่อนนะว่าทดสอบระบบค่ะ
อืมจริงๆพี่บุ๋มเสียดายไหมด้วยความที่เราหลายคนเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นกระบอกเสียงให้แต่อยู่ดีพอเปลี่ยนรัฐบาลเราก็ยังไม่ได้รับตำแหน่งตรงนี้หรือว่ายังไม่ได้มีติดต่อ
เอ อไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนบุ๋มได้เอาอย่างนี้ต่อให้ตอนนั้นเป็นโฆษกสบทกบุ๋มก็ลงพื้นที่ของบุ๋มเหมือนเดิม ต่อให้วันนี้ไม่มีตำแหน่งโฆษกสบทกบุ๋มก็ยังลงพื้นที่ของบุ๋มเหมือนเดิมดังนั้นการทำงานของบุ๋มไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะเพียงแต่ว่าด้วยตำแหน่งก็เป็นที่จุดสนใจแล้วก็ทำให้กัมพูชาเกลียดดิฉันสิบเจ็ดล้านคนเพิ่มเท่านั้นเอง
อืม
นะคะแต่ถามว่าการการพูดพอไม่มีตำแหน่งก็พูดได้ตรงมากขึ้น
อืม
นะคะพูดได้ตรงมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีแรงกลับไปมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องห่วงภาพมากนักสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่ตำแหน่งไม่ได้เปลี่ยนการทำงานบุ๋มได้เลยบุ๋มยังอยู่พื้นที่ชายแดนทุกๆวันเหมือนเดิมมีแค่งานนี้แหละที่ดึงดิฉันมาแล้วคนก็ตกใจแบบปนัดดาเข้าเมือง <laughs> ใช่ไหมลูกๆจะไม่เห็นแม่มานานมากแล้วแม่อยู่ชายแดนมาสี่เดือนแล้วอ่ะ
อืม
จะเห็นว่าใช้งบประมาณเยอะพอสมควร
เยอะ เอ่อตอนนี้ที่ลงไปกับชายแดนยี่สิบสองล้าน
อืม
ยี่สิบสองล้าน
ยี่สิบสองล้านค่ะเพราะต้องเข้าใจว่าแม่ทำบังเกอร์เยอะมากนะ
อ่าจากจากอีสานใต้มาถึงสระแก้ว
หมดเลยที่ไหนขอเราจัดให้หมดและมีถนนถนนที่แม่ทำเพื่อไปยันพื้นที่ชายแดนถนนปนัดดาหนึ่งไม่พอตอนนี้ปนัดดาสองและสามปนัดดาหนึ่งเนี่ยอยู่สุรินทร์และถนนปนัดดาสองและสามอยู่ศรีสะเกษนะคะเอ่อดังนั้นถนนแต่ละเส้นก็ใช้เงินเยอะนะคะแล้วก็บังเกอร์แต่ละจุดฐานใหม่หมดเลยลูกมันเหมือนต้องทำใหม่หมดเลยแล้วเราทำแบบแข็งแรงอ่ะเออทำแบบแข็งแรงนะคะไหนจะลงครัวอีกอะไรอีกจัดกิจกรรมอีกก็หมดเยอะอย่างที่เห็นค่ะแต่บุ๋มเชื่อว่าเงินทั้งหมดที่ได้มาในมูลนิธิอ่ะมันคือเงินประชาชนและเงินประชาชนมันต้องถึงประชาชนดังนั้นยิ่งเงินมามากเท่าไหร่บุ๋มก็ใส่หนักเท่านั้น
อืมอืม
เนี่ยมันเป็นที่มาค่ะ
อืมใน part ของพี่บุ๋มคิดว่าการเปลี่ยนรัฐบาลกับการเปลี่ยนแม่ทัพ ภาคแต่ละภาคมันมีผลต่อ ชายแดนไหมครับ
เอ่อก็อาจจะมีผลในเรื่องของขวัญและกำลังใจนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าในในในการเป็นผู้นำของแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันแต่บุ๋มเชื่อว่าทหารไทยเขาก็มีแนวทางแล้วแหละก็เห็นล่าสุดเขาก็มีคุยกันแล้วว่าเขาก็ไม่ยอม
ไม่เปลี่ยนไม่เปิดด่าน
ใช่ไม่เปิดด่านไม่ยอมเอ่อถ้าจะรบก็คือรบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบุ๋มว่ารอดูการปฏิบัติงานและการปฏิบัติการของเขาก่อนเราอาจจะรู้สึกแบบโอ้เอางี้เลยเหรอก็ได้ เราไม่รู้ว่าเขาจะแบบรบแบบไหนอะไรแบบไหนก็ จะเชื่อว่า มันต้องจบในรุ่นนี้
อืมพี่บุ๋มคิดว่า อะไรมันจะทำให้จบเร็วตามความคิดเราเพราะว่าไปไหนมาไหนคนก็ต้องถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบ
เอ่อสถานการณ์การยั่วยุจากฝั่งนู้นค่ะ เขาไม่หยุดเขาไม่หยุดเลยเขายั่วยุเราไม่หยุดเลยเขาเขียนข่าวเฟซนิวก็ไม่หยุดเลยเขายื่นแล้วเขาก็พยายามเอ่อติดต่อต่างประเทศเนาะให้เป็นแบบแบบเขาเรียกว่า ตัวกลางใช่ไหมคะไปจีนไปมาเลไปนู่นไปนี่ ก็อยากจะฝากท่านนายกเขาว่าอย่ารับสาย
อ่ะแต่ละสายใคร
อย่ารับสายประเทศที่สาม
เอาที่มาเป็นตัวกลาง
ใช่
ทำไมทำไมพี่บุ๋มมองยังไงในแบบ
เพราะกลัวจะเหมือนคราวที่แล้วไง
อ่า
ชะงักไง ไม่ต้องชะงักค่ะ ถ้าเปิดศึกปุ๊บไม่ต้องฟังสายที่สามค่ะ
เออเออ
เราจัดได้เต็มเลยค่ะ ขอแค่นี้ค่ะ แต่จุดหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือจุดจันทบุรีและตราดที่ไม่มีใครเคยพูดถึง นั่นคือจุดเศรษฐกิจและเป็นจุดที่กัมพูชาอยากได้ที่สุด
อืม
จริงๆแล้วเขาอาจจะพยายามแบบเข้าใจใช่ไหมคะ เพื่อไปบุกอีกจุดหนึ่ง
อ่ะ
แต่ตรงนั้นน่ะก็คุยกับทางกองทัพเรือแล้วเพราะเพิ่งเจอกันกองทัพเรือก็บอกว่าเขาจะดูแลอย่างเต็มที่ตรงนั้นน่ะน่ากลัวสุด
อืมแสดงว่าพี่บุ๋มก็เห็นด้วยกับที่กองทัพออกมาบอกว่าอยากให้สร้างกำแพง
ค่ะ เออก็นี่ค่ะวันก่อนก็คุยกับพี่การจอมพลังอันนี้เปิดเลยกันละกันคุยกับพี่การจอมพลังบอกว่าพี่การ
อืม
เออพี่การจะสร้างกำแพงตรงไหน
เออ
ถ้าพี่การเอาตรงหนองจาน ต่อจากจุดหนองจานหนูก็ต่อมันจะได้เร็ว
อ๋อต่อเนื่องกันไปแต่ทีละจุด
เออใช่มันจะได้แบบไม่ต้องแบบว่าคนเดียวทำทั้งหมดเอออะไรเงี้ยมันจะช้าถูกมากหมดใช่ไหมคะแต่ถ้าพี่การทำหนองจานเราทำหนองยาแก้วต่อหรืออะไรต่อมันจะได้แบบปัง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 กันอย่างเงี้ยมันจะได้เร็ว แค่นั้นเองแต่ถ้าสุรินทร์เนี่ยดิฉันก็จัดยาว
อืม เออ
จัดยาวได้เลยเพราะว่าเราอยู่ตรงชายแดนของเราอยู่แล้วตรงนั้นนะคะ
อ่าอ่าพี่บุ๋มรู้สึกไงถ้าสร้างกำแพงประชาชนชาวไทยพร้อมที่จะร่วมสมทบทุน
ใช่ทุกคนร่วมสมทบทุนค่ะแต่ทีนี้ผมเชื่อว่าทางทหารเองก็พร้อมที่จะสร้างกำแพงอยู่แล้วก็ให้ทางทหารเป็นคนนำทางต้องใช้คำนี้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขตแดนที่ถูกต้องที่สุดอะคือตรงไหน
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วจะไปสร้างเนี่ยคุณจู่ๆจะบุกไปเลยไม่ได้นะทุ่นระเบิดเพียบเลยลูก เราคงไม่อยากให้ประชาชนขาขาดเนาะเอาพูดอย่างนี้นะทุ่นระเบิดเยอะมากนะคะอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดินไปแบบด้วยความฮึกเหิมแบบโอ๊ยฉันจะทำกำแพงขาหายได้นะลูกยังมีอีกเยอะมากที่ยังไม่ได้กู้
อืม อืม
ดังนั้น ให้ทหารเป็นคนนำทางพวกเราดีกว่าถ้าทหารบอกว่าบุ๋ม จัดตรงนี้เลยบุ๋มจัดให้ค่ะ
อ่า
บุ๋มแล้วบุ๋มเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะมาเป็นพลังให้กับบุ๋มแน่นอน
อ่าขอถามด้วยว่าลูกผัวที่บ้านว่ายังไงบ้างไม่เห็นหน้าเลย
เห็นค่ะ
อ่า
ดิฉันแอบกลับบ้านตอนกลางคืน
<laughs>
ผัวได้เห็นค่ะลูกได้เห็นค่ะแต่เพียงแต่ว่าแต่เพียงแต่ว่าดิฉันไม่ได้ถ่ายรูปให้ประชาชนดูเพราะอะไรเพราะหน้าดิฉันสดเกินไปคุณต้องเข้าใจ
เขาเป็นห่วงเรายังไงบ้าง
วิ่งงานมาขนาดนั้นแล้วเราและอย่างหนึ่งมันเป็นกลางคืนแล้วเราไม่อยากแบบเอาเวลาส่วนตัวลูกมานั่งเซลฟี่ลงสื่อด้วยภาพใช่ไหมเราไม่อยากจับมือถือเลยถ้ามีเวลาอยู่กับลูกเราก็จะอยู่กับลูกอย่างเต็มที่
อืม
นะคะเพราะว่าด้วยเวลาที่ผมแบบจำกัดมากและผมอะอยู่แนวหน้าตลอดดังนั้นก็ทุกคนก็จะรู้ว่าคือผมผมผมใส่สุดสุดสุดวิญญาณแล้วอะขอใช้คำนี้นะยิ่งกว่าตัวใส่สุดวิญญาณแล้วดังนั้นตายเป็นตายอะดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าถ้ายังไงก็ตามขอกอดลูกแบบ ให้ชื่นใจดีกว่าเนี่ยค่ะมากกว่ามานั่งเซลฟี่ลงสื่ออะไรเงี้ยจะมีรูปลูกบ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
อืมอืม อืม สุดท้ายแบบคำๆเลยเขาบอกว่าตอนที่พี่บุ๋มเป็นโฆษกมาลีก็ไม่มาเลยมาลีก็หายไปเพราะว่าเรามาแต่พอเราไม่อยู่เขากลับมา
ใช่แต่พอโฆษก เนี่ยเนี่ยพอโฆษกหายบาลีกลับใหม่แล้วอ่ะแล้วยังไงอ่ะคุณต้องตั้งฉันใหม่ไหม
เออใช่ไง เออมันต้องไฟมันต้องไฟกันมาพร้อมมาพี่บุ๋มพร้อมมาถ้าเขาจะแบบ
เออ
ดิวมาพิเศษว่าพี่บุ๋มไป กลับมาที่เดิม
อ๋อ ถ้าทางภาครัฐติดต่อมาให้ทำงานก็ยินดีค่ะเพราะว่าเราอยู่พื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วเรารู้เรื่องของเราอยู่แล้วเนาะว่าเออตรงชายแดนเป็นยังไงใช่ไหมคะเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนยังไงแล้วที่ผ่านมาเราก็เอาเสียงของประชาชนไปถึงผู้ใหญ่ได้ยังไงถูกไหมคะเราเป็นสื่อกลางตรงนี้ได้เราว่าเราเราทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่อย่างที่ทุกคนเห็นผลงานเพียงแต่ว่าเอ่อที่ผ่านมาก็ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าผมเองก็อยู่ชายแดนด้วยเนาะมันมันก็เลยทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแต่ก็ไม่ว่าจะอยู่หรือมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งปนัดดาก็ใส่เต็มให้ประชาชนอยู่แล้วค่ะ
อืมแต่ถ้าเรามามาลีจะไปเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็ไม่รู้มาเลยจะกลัวอะไรดิฉันนักหนาเนี่ยเออรอเจอเดี๋ยวประชุมคราวหน้าอย่าพลาดนะขอไปด้วย <laughs> พร้อมดีเบต
เออ อ่าพร้อมพร้อมพร้อมดีเบตกันคู่เลย เออ
อุตส่าห์เตรียมหลักฐานเยอะมากอะประชุมคราวที่แล้วอะ
อ่า
ถ้านางบอกไม่มีโดรนฉันจะเอาแบบโอ้โหภาพโดรน วิ่งถ่ายเอง
อ่า
วิ่งถ่ายเองตามโดรนเองจะไม่มีได้ไงหูอยากจะด่ามากเลย ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณพี่บุ๋มครับ